ความเคลื่อนไหวทางการเมืองที่สำคัญหลัง สามสิบ พฤษภาคมนี้ ที่อดีตกรรมการบริหารพรรคไทยรักไทย สมาชิกบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด จะถูกปลดล็อกทางการเมือง หลังถูกเพิกถอนสิทธิ์ทางการเมืองเป็นเวลา ห้า ปี ตามคำวินิจฉัยของตุลาการรัฐธรรมนูญ ในคดียุบพรรคการเมือง เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปี ห้าสิบ การกลับมาสู่สนามการเมืองในครั้งนี้ ทำให้หลายฝ่ายวิเคราะห์กันว่า อาจเกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองเกิดขึ้นแต่จะมีผลกับการบริหารบ้านเมืองในเวลานี้ของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์หรือไม่ เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ในเรื่องเหล่านี้ หากมองย้อนกลับไปถึงสาเหตุของคดีประวัติศาสตร์ ที่ทำให้นักการเมืองบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ต้องเว้นวรรคทางการเมืองในช่วงปี ห้าสิบ เริ่มต้นจากวิกฤตการเมืองไทยในช่วงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ต่อเนื่องถึงสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมือง และความแตกแยกของผู้คนในสังคมปัจจุบัน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อพรรคไทยรักไทย นำโดยพันตำรวจโททักษิณชินวัตร คว้าชัยชนะการเลือกตั้งสมัยที่สองอย่างถล่มทลาย กว่าสสเข้าสภา สามร้อยเจ็ดสิบหก ที่นั่ง แต่กลับเป็นรัฐบาลได้ไม่นาน นายกรัฐมนตรีทักษิณได้ประกาศยุบสภาวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หลังถูกมวลชนพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตย ชุมนุมเดินขบวนขับไล่ โดยข้อกล่าวหาทุจริตคอร์รัปชันเชิงนโยบาย การเลือกตั้งครั้งใหม่มีขึ้นในวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า แต่ฝ่ายค้านในขณะนั้นคือพรรคประชาธิปัตย์ได้บอยคอตการเลือกตั้ง เพราะเห็นว่าเป็นการฟอกตัวของพันตำรวจโททักษิณ และการเลือกตั้งใหม่ไม่ใช่ทางออกของปัญหา หลังการเลือกตั้งเมื่อพรรคไทยรักไทยได้ชัยชนะอีกครั้ง นายสุเทพเทือกสุบรรณ เลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ได้ร้องเรียนคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.ให้ยุบพรรคไทยรักไทย จากกรณีจ้างพรรคการเมืองขนาดเล็ก ส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสส เพื่อเลี่ยงเกณฑ์คะแนน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ และกรณีปลอมแปลงเอกสารข้อมูลสมาชิกพรรคเล็ก ซึ่งนำไปสู่การยุบพรรคไทยรักไทย และเพิกถอนสิทธิกรรมการบริหารพรรค หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คน ปฏิเสธไม่ได้ว่าตลอดระยะเวลา ห้า ปีที่ผ่านมา กลุ่มนักการเมืองบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ไม่ได้ห่างหายไปจากแวดวงทางการเมือง เพียงแต่ขยับไปอยู่เบื้องหลัง และคอยทำหน้าที่กำกับเป็นพี่เลี้ยงในเกมการเมืองแทน ยิ่งใกล้ปลดล็อกทางการเมือง บรรดานักการเมืองบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด เริ่มเคลื่อนไหวคึกคัก ตั้งแต่ฟุตบอลสี่เศร้ากระชับมิตรนัดพิเศษบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจนมาล่าสุดเมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมที่ผ่านมา การนัดประชุมหารือกำหนดแนวทางและท่าทีของนักการเมืองบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด ระดับแกนนำกว่า ห้าสิบ คน มีสัญญาณชัดที่จะรีเทิร์นร่วมงานทางการเมืองกับพรรคเพื่อไทย พร้อมทั้งเตรียมฉลองความเป็นอิสระทางการเมืองในวันที่ สามสิบ พฤษภาคมนี้ ส่วนใครจะรับตำแหน่งในคณะรัฐมนตรีเป็นสิ่งที่ไม่อาจคาดเดา การกลับคืนสู่เวทีการเมืองอีกครั้งของสมาชิกบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด หลายฝ่ายจับตามองว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองที่เข้มข้นมากขึ้น และอาจเป็นไปตามการคาดเดาว่าคนเหล่านี้จะกลับมาผงาดอีกครั้งในตำแหน่งรัฐมนตรีตัวจริง แทนนอมินีของแต่ละกลุ่ม ท่ามกลางบรรยากาศการสร้างความปรองดอง ลดความขัดแย้งทางการเมือง ตลอดจนการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีความเชื่อมโยงกับนักการเมืองกลุ่มนี้ทั้งสิ้นแต่ทางออกของการเมืองไทยในอนาคตจะเป็นเช่นไรต่อจากนี้ จะต้องเป็นหน้าที่ของพลเมืองไทยที่จะต้องมีส่วนสำคัญในการชี้ชะตาอนาคตของตัวเองมากกว่านักการเมืองเป็นผู้กำหนด